สำหรับพิธีกรรมงานบุญคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหาร นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสำราญ และกัลยาณมิตรหล้าแก้วผลสุข พิธีถวายยารักษาโรค นำกล่าวคำถวายโดยกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์ ส่วนพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้วมหาอุประ และกัลยาณมิตรนฤมล ฤาชา ม็อตซิงเกอร์ จากนั้นสาธุชนก็ได้รับฟังคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งยังได้น้อมถวายไทยธรรมต่างๆ และร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย นำสวดสรรเสริญพระธรรมกายและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวคำถวายโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพรสังวร และกัลยาณมิตรสัพพการสายชนพิทักษ์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนา จากพระมหาสรรเสริญ สุตตชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องค่ะ